ไปดูทางด้านของฝ่ายความมั่นคงกันบ้างคุณผู้ชมอย่างเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบอกนะคะว่าการประชุมศบคชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเสนอหลายเรื่องทีเดียวอย่างเช่นเรื่องของการปรับพื้นที่ตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่มาตรการเรื่องของการเดินทางในช่วงสงกรานต์การจัดงานในช่วงสงกรานต์นะคะเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าสามารถที่จะจัดกิจกรรมตามประเพณีได้แต่ว่าจะต้องจัดด้วยความระมัดระวังค่ะ โดยพลเอกสุพจน์มาลานิยมนะคะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะบอกว่าการประชุมศบคชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้อาจจะมีการเสนอมาตรการเพื่อผ่อนคลายในหลายเรื่องค่ะก็เป็นไปตามวงรอบที่ประเมินตามสถานการณ์ค่ะก็คือเรื่องของเสนอปรับพื้นที่สถานการณ์ในบางพื้นที่โดยภาพรวมแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะสูงแต่ถ้าประเมินในรายพื้นที่ก็จะเห็นว่าบางพื้นที่เนี่ยเริ่มทรงตัวแล้วก็ลดลงนะคะขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้ที่หายป่วยจากการรักษาก็มีจำนวนใกล้เคียงกันต่อเนื่องก็เลยมีการปรับลดบางพื้นที่ให้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้จะมีการพิจารณามาตรการการจัดงานสงกรานต์ด้วยโดยกระทรวงสาธารณสุขมีการทำข้อมูลเตรียมเสนอเอาไว้แล้วเบื้องต้นสามารถจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวส่งน้ำพระร่วมกิจกรรมที่วัดและก็ร่วมกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ได้ แต่ทุกที่ที่จัดเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยนะคะโดยขอให้ใช้กลไกของท้องถิ่นเนี่ยมาช่วยกันกำกับลงไปจนถึงในระดับหมู่บ้านแล้วก็จะพยายามจัดโซนนิ่งให้ทำกิจกรรมตามประเพณีภายใต้การควบคุมโรคค่ะเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
ในขั้นต้นเนี่ยเราเสนอให้มีการรดน้ำให้มีการสรงน้ำพระได้ร่วมกิจกรรมที่วัดได้ ร่วมกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ได้แต่ทุกที่ต้องจัดด้วยความระมัดระวัง ในครั้งนี้เราก็คงต้อง ขอให้ทางกระทรวงมหาดไทยใช้กลไกการปกครองท้องที่ไปช่วยกันกำกับละเอียดลงไปจนถึงหมู่บ้านผมว่าเราน่าจะไปกันได้ครับ
เล่นในหมู่บ้านเล่นในซอยเล่นกันตามถนนเนี่ยยังสามารถกลับมาทำได้
จริงๆเราจะพยายามโซนนิ่งให้มีการเล่นแบบโซนนิ่งไม่เล่นนะฮะให้มีการจัดกิจกรรมตามประเพณีแบบโซนนิ่งแล้วก็มีการควบคุมครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ
พรุ่งนี้น่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับการประชุมใหญ่ศบคว่าตกลงสงกรานต์จะเป็นในรูปแบบไหน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราไม่มีสงกรานต์2ปีแล้วนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูมาตรการต่างๆเอาผับบาร์มากอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในหน้าจอขนาดนี้ซึ่งถามว่าตั้งแต่มีการให้ควบคุมเรื่องของสถานที่ปิดอย่างผับบาร์ที่ให้ปิดกิจการในชั่วคราวเนี่ยนะครับทุกๆรอบที่มีการพิจารณาของศบคชุดใหญ่
เออ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็มีการเสนอมาทุกครั้งเลยนะครับว่าสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะทั่วประเทศนั้นเปิดได้หรือยังเปิดได้ไหมซึ่งเรื่องนี้ท่านเลขาสมช.ก็บอกนะครับว่ามีเสนอเข้ามาทุกรอบอย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องพิจารณาต่างๆอย่างรอบด้านนะครับซึ่งเราเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการอยู่แล้วแต่ต้องยอมรับว่ามันมีปัจจัยหลายประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเพราะว่าเรื่องนี้ กิจการประเภทนี้เขาถือว่ามีความเสี่ยงสูงและส่วนใหญ่เป็นสถานที่ปิดโอกาสในการแพร่เชื้อเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยดังนั้นเวลาพิจารณาเราต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างรอบๆด้านให้ครอบคลุมในทุกมิติครับ
เรื่องนี้ก็มีการเสนอเข้าทุกรอบที่มีการประชุมนะครับเราก็พยายามจะช่วยผู้ประกอบการที่ ทำกิจการเรื่องนี้อยู่แต่ว่ามันมีปัจจัยหลายประเด็นที่สำคัญที่ต้องพิจารณานะครับก็เรื่องความเสี่ยง ของกิจการนี้กิจกรรมนี้นะครับมีความเสี่ยงสูงมาก แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วอยู่ในสถานที่ที่ปิด นะโอกาสแพร่เชื้อสูงนะครับเพราะนั้นก็ต้องดูให้รอบคอบครับครั้งนี้ก็จะมีการเสนอเข้า ให้ศบคพิจารณาอีกเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก็อยากจะให้ พิจารณาในประเด็นที่สำคัญด้วยอย่างเช่น ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโอไมครอนกระจายเร็วนะครับถึงแม้จะไม่รุนแรงแต่ก็กระจายเร็ว แล้วก็เรามีปัญหาเรื่องผู้สูงอายุ ผู้ป่วยผู้ เขาเรียกกลุ่มเปราะบางนะครับมีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูง นะเพราะนั้นการที่จะควบคุมพื้นที่สำคัญกิจกรรมสำคัญก็เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ
มาดูเรื่องของการเปิดหน้ากากอนามัยกันบ้างเมื่อสักครู่นี้ที่เราเล่าให้ฟังที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอบอกว่าเปิดหน้ากากอนามัยได้ในพื้นที่นำร่องก็คือโดยเฉพาะสวนสาธารณะคือต้องบอกก่อนแผนอันนี้ที่เสนอไปเนี่ยมันอีก4
ครับ
เดือนข้างหน้า
อืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเหมือนกันว่าเรื่องการเปิดหน้ากากอนามัยล่ะเป็นอย่างไรท่านบอกว่านะคะณปัจจุบันนะยืนยันว่าการสวมหน้ากากอนามัยยังจำเป็นดังนั้นข่าวที่ออกมาอาจเป็นแผนการในอนาคตอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้อีก4
ฮะ
เดือนข้างหน้าในช่วงเวลา3 เดือนหรือ6 เดือนข้างหน้าอันนี้เป็นแผนนะคะโดยจะต้องประเมินสถานการณ์ให้ต่อเนื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการติดเชื้อแล้วก็ต้องดูอีกหลายปัจจัยคุณผู้ชมมันจะมีเรื่องของเชื้อตัวใหม่เข้ามาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะเอาไปฟังเสียงกันต่อค่ะ
อืม
ส่วนการเปิดหน้ากากอนามัยนี่ผมยังยืนยันว่า หน้ากากอนามัยยังมีความจำเป็นในสถานการณ์ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่เราพิจารณาแล้วว่าเหมาะสมที่จะเปิดหน้ากากได้อย่างปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นท่านดูไม่ต้องดูอะไรง่ายยากครับดูง่ายๆก็คือ หนึ่งผู้ติดเชื้อหายแล้วก็ยังมีโอกาส ผู้ติดเชื้อที่ติดเชื้อแล้วไม่รู้ตัว ก็ยังมีโอกาสเพราะนั้นการเปิดหน้ากากอนามัยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ถ้าท่านทบทวนย้อนไปดู2 ปีที่ผ่านมา หน้ากากอนามัยที่พวกเราสวมใส่อยู่เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุด ที่ป้องกันไม่ให้ประเทศเรามีการระบาดเป็นแสนเป็นล้าน อย่างที่บางแห่งในทั่วโลกนะครับก็ถือว่าเป็นความสำคัญเพราะนั้นข่าวที่ออกมาอาจจะเป็นแผนการในอนาคต3 เดือน6 เดือน5 เดือนซึ่งต้องประเมินอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
มาดูเรื่องของพรกฉุกเฉินกันบ้างก็มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามนะคะ ท่านเองก็บอกว่ายังมีความจำเป็นในช่วงเวลานี้ เพราะว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่ป้องกันประชาชนได้ค่ะเอาไปฟังเสียงท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังยืนยันว่าพรกฉุกเฉินยังมีความจำเป็นในช่วงระยะเวลานี้ครับเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะใช้ในการป้องกันประชาชนนะครับเพราะนั้นยังมีความจำเป็นเมื่อใดที่หมดความจำเป็นไม่ต้องกังวลครับ ผมจะพิจารณาเสนอ ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ยกเลิกทันทีถ้าเราหมดความจำเป็นครับแต่ตอนนี้ผมยืนยันว่ายังจำเป็นครับ
ก็คือเมื่อประกาศเป็นโรคประจำถิ่นนะคะ
อ๋อแน่นอนฮะถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ยต้องใช้กฎหมายปกติครับ